ยำปากบาน รสชาติจะเป็นเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ จะมีกุ้งสด ปูม้า หอยแครงกั้ง หอยนางรม คือใส่เอาสะใจค่ะ <laughs> ยำหอยนางรม รสชาติจะหอมน้ำพริกเผาค่ะ ไข่ไม่แน่นหรือก็จะเก็บไปเลย ยำ3ไข่เนี่ย สมมติลูกค้ามา100คิวเนี่ยสั่ง99คิว สวัสดีค่ะนอตโตะนะคะนอตโตะยำปากบานค่ะ อยากให้ลูกค้าได้กินวัตถุดิบวันต่อวันนะคะ ก็ต้องใช้ของสดหมดเลยปลาร้าของทางร้านนี่ก็จะเป็นสูตรของทางร้านเอง จะเข้มข้นนัวยำปากบานนะ500 บาท หอยนางรมเนี่ย100 หมูกรอบ150 3ไข่250 บาทนะคะแซลมอนดองจะอยู่ที่250 บาททั้งเซตนะคะ จะมีสาหร่ายน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็วาซาบิปูไข่ดองกล่องหนึ่งจะอยู่ที่300 บาทพร้อมน้ำจิ้มค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ เปิด 9:30 ถึง 5 โมงเย็นจะหยุดทุกวันอังคารกับวันพุธนะคะ หยุดวันไหนเพิ่มเติมเราจะแจ้งในเพจนอตโตะยำปากบานค่ะ